คลิปนี้ช่องรีวิวไปทั่วจะพาไปซ่อมฟินคอยล์เย็นที่ล้มกันนะครับ ฟินคอยล์เย็นที่ล้มเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการทำความสะอาดหรือการซ่อมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ทำให้ครีบฟินคอยล์เสียหายจนบิดเบี้ยว ส่งผลนะครับให้ลมผ่านไม่สะดวกและประสิทธิภาพการทำความเย็นลดลง เราสามารถแก้ไขโดยการใช้หวีฟินคอยล์นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ สำหรับซ่อมฟินคอยล์ให้กลับมาตั้งตรงหากความเสียหายมากเกินไปหรือต้องการให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสามารถเรียกช่างมาซ่อมให้ได้ครับ สาเหตุที่ฟินคอยล์ล้มนะครับ หนึ่ง การล้างแอร์ที่ ใช้น้ำฉีด ที่แรงๆนะครับหรือใช้แปรงขัดทำความสะอาดที่รุนแรงเกินไปนะครับ ต่อมาก็คือการซ่อมแซมนะครับอาจจะเกิดจากการซ่อมแซม ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ฟินคอยล์แต่ซ่อมแล้วทีนี้อาจจะ เกิดจากนิ้วของช่างหรือว่า ชิ้นส่วนใดก็แล้วแต่นะครับที่ไปโดนฟินคอยล์ซึ่งเจ้าฟินคอยล์ตัวนี้เนี่ย มันล้มไวมากนะครับแล้วก็ล้มง่ายด้วย แค่เอานิ้วมือเนี่ยไปแตะๆดูหรือว่าไปโดน แค่ปัดๆนะครับมันก็ล้มแล้วนะครับทีนี้เราจะซ่อมมันยังไง เวลาเราซ่อมเราจะต้องมีอุปกรณ์ครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่าหวีฟินคอยล์นะครับ มันจะเป็นลักษณะอ่าเป็นแท่งอลูมิเนียมเล็กๆนะครับเป็นเหมือนหวีนะครับเขาเลยเรียกว่าหวีฟินคอยล์ เราจะใช้ ในการซ่อมตัวของฟินคอยล์ที่ล้มนะครับ ถามว่ามันได้ทั้งหมดไหมจะใช้เฉพาะ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยอย่างเดียวเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่อย่างเช่นแหนบนะครับเราสามารถมาใช้ ทำดึงให้เจ้าฟินคอยล์เนี่ยมันลักษณะที่มันล้มไปมากๆที่หวีเนี่ยมันหวีแล้วมันไม่สามารถทำให้กลับมาได้เราต้องใช้ไอ้เจ้าตัวแหนบเนี่ยนะครับเพื่อดึงนะครับดัดมันขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นก็ใช้เจ้าหวีฟินคอยล์นะครับหวีไปเรื่อยๆครับหวีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆตั้งตรงขึ้นมาเพราะว่าเจ้าตัวแท่งมันจะเข้าไปแทรกนะครับระหว่างแผ่นฟินคอยล์นะครับแล้วมันจะรีดนะครับรีดแผ่นฟินคอยล์เนี่ยทำให้มันตั้งตรงขึ้นมาเราก็ค่อยๆทำนะครับอย่างใจเย็นๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเห็นตรงไหนแล้วก็ หวีนะครับหวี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 นะครับ เพื่อให้มันตั้งตรงขึ้น อาจจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรก็เอาออกได้นะครับเสร็จแล้วก็ไปหวีต่อนะครับ ตรงไหนที่มันล้มหนักๆนะครับเราก็ต้องใช้ตัวแหนบนะครับ คีบมันขึ้นมาก่อนนะครับคีบมันให้มันลักษณะเป็นตรงๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอา หวีนะครับเพื่อหวีลงไปนะครับกดลงไปให้มันแทรกไประหว่างครีบฟินคอยล์นะครับ มันก็จะรีดให้เจ้าตัว ฟินคอยล์เนี่ยค่อยๆตั้งตรงขึ้นตั้งตรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางทีมันอาจจะล้มซ้ายล้มขวาก็ให้เพื่อนๆเอาเจ้าหวีฟินคอยล์เนี่ย นะครับ มันสามารถมีหวีลายขวางก็ได้นะครับ เพื่อให้เจ้า ฟินคอยล์เนี่ยมันค่อยๆตั้งขึ้นมาเสร็จแล้วเราค่อยหวีขึ้นทางขึ้นทางลงนะครับ เพื่อให้มัน รีดแผ่นฟินคอยล์ตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับ ตัวฟินคอยล์ที่ล้มมากๆเนี่ยมันจะทำให้ ประสิทธิภาพการทำความเย็นมันลดลงนะครับ ลมไม่สามารถไหลผ่านได้สะดวกเท่าเดิมนะครับ แอร์ก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ คอมเพรสเซอร์อาจทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะทำความเย็นมันก็จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเปลืองไฟขึ้นนะครับ อายุการใช้งานนะครับของอุปกรณ์แอร์เราเนี่ยมันเมื่อมีการทำงานหนักขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้อุปกรณ์เราเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า อุปกรณ์เพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถถอดหน้ากากของตัวคอยล์เย็นออกได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เหมาะกับพี่ๆช่างทั้งหลายนะครับ แล้วก็คนที่สนใจอยากศึกษาลองทำเองนะครับ ก็ลองไปหาซื้อมาลองทำได้นะครับผม